ทดสอบใช้งานจริงเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สาย Osuka นี่ก็เป็นตัวจริงของเขานะครับสำหรับตัวเครื่องตัดหญ้าหล่อสวยมากๆเลยครับรูปทรงออกแบบมาได้ดีมากเลยก้านตัดเนี่ยสามารถยืดหดได้ตามสรีระของคนตัดหญ้านะครับสำหรับตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่นะครับมีชุดเกียร์เพื่อทำให้ตัดหญ้าได้ดีและก็แรงมากขึ้นนะครับสามารถใส่ใบตัดได้แบบของเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์เลยนะครับโดยจะได้ใบตัดอยู่ด้วยกัน3แบบคือ ใบตัดที่ใส่เอ็นนะครับตัวนี้เลยพร้อมเอ็นมาให้เลยนะครับ 2ใบตัดแบบเลื่อยวงเดือนครับและ3ใบตัดสี่เหลี่ยมหรือจะเรียกสั้นๆว่าใบมะละกอถอดประกอบใส่ใบเนี่ยจะ ใส่เหมือนตัวเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องยนต์เลยซึ่งเขาก็จะให้อุปกรณ์ในการถอดประกอบใบ อยู่ในถุงนี้นะครับ มาให้เลยซึ่งเราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะ ถอดอ c เซสซอรี่ต่างๆของตัวเครื่องนะครับอยู่ภายในถุงตัวมอเตอร์มีช่องระบายความร้อน สวยงามมากๆสามารถปรับองศาได้นะครับตัวมอเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการองศาในการตัด แบบไหนเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับสำหรับตัวบังใบหรือกาดของ มอเตอร์เครื่องตัดหญ้านะครับเราสามารถปรับองศาหมุนไปได้รอบๆนะครับว่าเราจะให้กันฝั่งไหนป้องกันเศษหญ้าเศษหินกระเด็นโดนผู้ปฏิบัติงานได้ดีมากเลยครับตัวเครื่องตัดหญ้าก็จะมาพร้อมกับคู่มือซึ่งคู่มือเนี่ยก็ อ่านครั้งหนึ่งก็สามารถถอดประกอบและบำรุงรักษาได้ไม่ยากนะครับใช้งานง่ายๆมากเลยพร้อมกับการรับประกันถึง6เดือนเต็ม แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ตรงท้ายของตัว ด้ามเครื่องตัดหญ้าเนี่ยซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ 4 แอมป์นะครับพร้อมที่ชาร์จใช้กับไฟบ้าน AC 110 โวลต์ถึง 220 โวลต์นะครับ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ output ออกมาเป็นไฟ DC 20 โวลต์ 1 แอมป์ตัวแบตเตอรี่นะครับวิธีชาร์จก็ไม่ได้ยากแต่อย่างใดนะครับเขาจะมี ที่ชาร์จมาให้เนี่ยเราก็เสียบกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยง่ายๆเลยเป็นแจ็ค DC เนี่ยส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็เอาอะแดปเตอร์ไปเสียบกับเต้ารับของไฟบ้านรอจนกว่า ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยไฟเนี่ยจะขึ้นสีเขียวแล้วเราก็ถอดสายอะแดปเตอร์ที่ชาร์จเนี่ยออกแล้วก็นำตัวแบตเตอรี่เนี่ยไปเสียบกับตัวเครื่องตัดหญ้าเอาไปใช้งานตัดหญ้าได้เลยนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆของ Osuka ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไฟฟ้าสว่านหินเจียอะไรต่างๆซื้อมาครั้งหนึ่งเนี่ยคุ้มเลยนะครับครั้งต่อไปเราสามารถซื้อเฉพาะตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถใช้ด้วยกันได้ซึ่งคุ้มค่ามากๆเลยนะครับวิธีใส่แบตเตอรี่กับตัวเครื่องตัดหญ้าก็ไม่ยากนะครับกดตัวนี้นิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเขาก็จะเข้าไปในล็อกเวลาตอนถอดออกก็กดปุ่มสีแดงๆเนี่ยแล้วก็ดึงออกนะครับตัวเครื่องตัดหญ้ามีสวิตช์ safety ด้วยนะครับป้องกันใครมาโดนสวิตช์เนี่ยโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะเครื่องตัดหญ้าทำงานเองอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ ทำงานใกล้เคียงได้นะครับ เดี๋ยวมาดูหญ้าที่เราจะตัดกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าขนาดต้นเล็กใหญ่มากน้อยแค่ไหน จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ เป็นปกติของในไร่ในสวนของเกษตรกรนะครับ และนี่ก็เป็นประสิทธิภาพของเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายยี่ห้อ Osuka นะครับ ซึ่งแรงมากๆสามารถตอบโจทย์ท่านเกษตรกรที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบา ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะๆ ไม่ต้องทนกับการเหม็นควันของเครื่องยนต์ แล้วก็ไม่ต้องสะพายเครื่องตัดหญ้าที่มันมีน้ำหนักมากๆนะครับ ให้ปวดหลังอีกต่อไปนะครับ ซึ่งเครื่องนี้สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดของคลิปวิดีโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้งานจริงเครื่องตัดหญ้าตัวนี้อีก แล้วผมก็จะถ่ายคลิปมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ